สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเล่าถึงตำนานเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวนั่นเองค่ะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ช่อง My Classroom ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ตำนานเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งในเมืองจั่วจิ่ว มณฑลฮกเกี้ยน ประเทศจีน ยังมีครอบครัวเศรษฐีครอบครัวหนึ่งมีลูกอยู่สองคน คนพี่เป็นผู้ชายชื่อลิ้มโต๊ะเขียม คนน้องเป็นผู้หญิงชื่อลิ้มกอเหนี่ยว ทั้งสองได้รับการศึกษาศิลปวิทยาการอย่างดียิ่ง เมื่อบิดาถึงแก่กรรม ลิ้มโต๊ะเกี่ยมได้ออกไปค้าสำเภาต่างเมืองแทนบิดา โดยให้น้องสาวอยู่กับมารดาที่บ้าน อยู่มาวันหนึ่ง ลิ้มโต๊ะเกี่ยม พ่อค้าหนุ่มชาวจีนได้นำเรือสำเภาบรรทุกสินค้ามาขายยังแคว้นแดนสยาม โดยแล่นเรือมาแวะที่เมืองปัตตานี เดิมชื่อว่าเมืองตานี ซึ่งเป็นเมืองท่าที่สำคัญเมืองหนึ่ง และจะมีเรือสำเภานำสินค้าจากเมืองต่างๆมาค้าขายเป็นประจำ เมื่อมาถึงเมืองตานี ลิ้มโต๊ะเขียมได้นำเสื้อผ้าแพรพันพร้อมด้วยเครื่องทองเครื่องถม และของมีค่าต่างๆ ที่นำมาจากเมืองจีนไปมอบให้แก่เจ้าเมืองตานีเพื่อเป็นการคารวะนั่นเอง จึงได้มีโอกาสพบกับธิดาแสนสวยของเจ้าเมืองตานี ซึ่งหนุ่มสาวทั้งสองเกิดพอใจรักใคร่กัน และได้ติดต่อสัมพันธ์กันเรื่อยมา โดยที่เจ้าเมืองตานีก็สนับสนุนรู้เห็นเป็นใจ เพราะว่าลิ้มโต๊ะเกี่ยมเป็นคนดีและขยันขันแข็งทำมาหากิน ในที่สุดเมื่อความรักสุกงอม เจ้าเมืองตานีก็ตกลงจะให้ทั้งคู่แต่งงานกัน ขอเพียงให้ลิ้มโต๊ะเกี่ยมเปลี่ยนมานับถือศาสนาอิสลามตามสังคมของเมืองตานี ซึ่งลิ้มโต๊ะเกี่ยมก็ยินยอม การจัดงานแต่งงานระหว่าง ลิ้มโต๊ะเกี่ยมกับธิดาของเจ้าเมืองตานีก็เป็นไปอย่างสมเกียรติที่สุด ต่อจากนั้นลิ้มโต๊ะเกี่ยมก็ได้ส่งเรือสำเภาเดินทางกลับไปส่งข่าวให้มารดาทราบ ว่าตนนั้นได้ตกลงปักฐาน อยู่ที่เมืองตานีแล้ว เมื่อมารดาทราบข่าวเช่นนั้นก็เศร้าโศกเสียใจเป็นอันมาก ด้วยความคิดถึงและเป็นห่วงลูกชายหัวแก้วหัวแหวนนั่นเอง ลิ้มกอเหนี่ยว น้องสาวจึงตัดสินใจเดินทางมาหาพี่ชาย เพื่อขอร้องให้กลับไปเยี่ยมมารดา ก่อนออกเดินทางลิ้มกอเหนี่ยว ได้ตั้งสัตย์อธิษฐานว่า ข้าแต่เทวดาฟ้าดินอันศักดิ์สิทธิ์ หากการเดินทางไปพบพี่ชายของข้าพเจ้าในครั้งนี้ไม่สำเร็จ โดยพี่ชายไม่ยอมกลับมา ข้าจะไม่ขอมีชีวิตอยู่ดูหน้าใครในแผ่นดินนี้อีกต่อไป เมื่อลิ้มกอเหนี่ยวเดินทางมาพบพี่ชายที่เมืองตานี ได้เล่าถึงความทุกโศกของมารดาให้พี่ชายฟัง และขอร้องให้กลับไปอยู่ที่บ้านเกิดเมืองนอนของตนจะดีกว่า แต่ลิ้มโต๊ะเขียมไม่ยอมกลับ ลิ้มกอเหนี่ยวได้อ้อนวอนว่า แม้จะไม่กลับไปอยู่ที่ถิ่นฐานบ้านเดิมก็ตามที แต่ขอให้ไปเยี่ยมมารดา ซึ่งชรามากแล้วสักหนหนึ่งก็ยังดี แต่ลิ้มโต๊ะเขียมก็ยังอิดเอือนอยู่ ต่อมาเจ้าเมืองตานีได้คิดสร้างมัสยิดหลังใหญ่ขึ้น เพื่อเป็นศาสนสถานให้อิสลาม ได้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา โดยได้มอบหมายให้ลิ้มโต๊ะเกี่ยมบุตรเขย เป็นผู้ควบคุมการก่อสร้าง เพราะเห็นว่าเป็นผู้มีความสามารถทำอะไรสำเร็จทุกอย่าง ซึ่งลิ้มโต๊ะเขียมก็ยินดีรับงานนี้ด้วยความเต็มใจอย่างยิ่ง ฝ่ายลิ้มกอเหนี่ยวเมื่อเห็นพี่ชายได้ทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจในการก่อสร้างมัสยิดในครั้งนี้ ก็เกิดความน้อยใจและผิดหวังอย่างยิ่ง จึงตัดพ้อต่อว่าพี่ชายว่าแม่ของตนไม่คิดถึงเลยเหรอ แต่กลับมาหลงไหลได้ปลื้มกับสตรีและศาสนาอื่นอย่างไม่ลืมหูลืมตา แต่ลิ้มโต๊ะเกี่ยมก็ไม่ยอมรับฟัง กลับดุน้องสาวด้วยถ้อยคำรุนแรง สร้างความเจ็บช้ำน้ำใจให้แก่ลิ้มกอเหนี่ยวเป็นอย่างมาก ในที่สุดลิ้มกอเหนี่ยวก็ได้ลั่นวาจาสาปแช่งออกมาว่า ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ขออย่าให้ลิ้มโต๊ะเกี่ยมพี่ชายของข้าสร้างมัสยิดได้สำเร็จเลย และในคืนนั้นเอง ลิ้มกอเหนี่ยวก็ตัดสินใจผูกคอตายกับกิ่งต้นยาร่วง หรือต้นมะม่วงหิมพานต์นะคะ ที่ตรงหน้ามัสยิดที่กำลังก่อสร้างนั้น ตามคำอธิษฐานได้ไว้ให้กับเทวดาฟ้าดิน ก่อนที่จะออกเดินทางมาหาพี่ชาย การเสียชีวิตของน้องสาวสร้างความเสียใจแก่ลิ้มโต๊ะเกี่ยมเป็นอย่างยิ่ง และได้จัดการฝังศพของลิ้มกอเหนี่ยวตามประเพณีไว้ที่ใต้ต้นยาร่วง ต้นที่น้องสาวผูกคอตายนั่นเอง หลังจากนั้นลิ้มโต๊ะเกี่ยมก็ยังคงสร้างมัสยิดต่อไป โดยเจตนาจะให้เป็นอนุสรณ์แก่น้องสาวด้วย แต่ปรากฏว่าเมื่อสร้างถึงยอดโดมอันเป็นสัญลักษณ์สำคัญ ก็เกิดเหตุการณ์อัศจรรย์ฟ้าผ่าลงมาตรงกลาง ทำให้ยอดโดมพังทลายลง ครั้งแรกก็ไม่มีใครคิดว่าเป็นอย่างอื่น นอกจากเห็นว่าเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ แต่เมื่อลงมือสร้างยอดโดมขึ้นมาใหม่ ฟ้าก็เกิดผ่าลงมายอดโดมจนพังทลายลงไปอีกครั้งที่สอง ลิ้มโต๊ะเกี่ยมจึงนึกถึงคำสาปแช่งของน้องสาวขึ้นมาได้ และสั่งให้ยุติการก่อสร้าง ทั้งๆที่งานเกือบจะเสร็จสมบูรณ์อยู่แล้ว คงเหลือแต่ยอดโดมเท่านั้น มีเรื่องเล่าว่าเมื่อประมาณ100 ปีมานี้ มีผู้พยายามจะสร้างยอดโดมต่อแต่กลับประสบเหตุ อาถรรพ์ฟ้าผ่าลงมายังยอดโดมอีกเป็นครั้งที่สาม เป็นเหตุให้ผู้คนทั้งหลายเชื่อกันว่าเป็นเพราะคำสาปแช่งของลิ้มก่อเหนี่ยวนั่นเอง เรื่องเมืองตานีสร้างมัสยิดไม่สำเร็จ เพราะคำสาปแช่งของลิ้มกอเหนี่ยวได้แพร่สะพัดไปทั่ว ทำให้ผู้คนเกิดความเคารพนับถือในดวงวิญญาณอันบริสุทธิ์และศักดิ์สิทธิ์ของนาง เมื่อมีเรื่องเดือดร้อนใจ ต่างก็พากันมากราบไหว้ และบนบานศาลกล่าวณหลุมฝังศพของลิ้มกอเหนี่ยว และก็ปรากฏว่าสัมฤทธิ์ผลทุกราย ผู้คนจึงพากันนับถือมากขึ้น ยกย่องให้เป็นเจ้าแม่ เรียกกันว่าเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว เวลาล่วงไปก็มีประชาชนเลื่อมใสศรัทธาเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวมากขึ้น จึงมีพ่อค้าจีนคนหนึ่งนำต้นยาร่วง มาแกะสลักเป็นรูปเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว พร้อมกับสร้างศาลเจ้าเล็กๆ แล้วนำรูปสลักนั้นมาประดิษฐานไว้ในศาลเจ้า เพื่อให้คนกราบไหว้บูชา ต่อมาชาวจีนในเมืองปัตตานีเห็นว่า ศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวนั้นตั้งอยู่ห่างไกลจากตัวเมืองเกินไป ไม่สะดวกในการประกอบพิธีบวงสรวงบูชา จึงได้ร่วมใจกันสร้างเจ้าเมือง สร้างศาลเจ้าแห่งใหม่ขึ้นที่เมืองปัตตานี คือศาลเจ้าเล้งจูเกียง และได้อัญเชิญรูปแกะสลักเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว มาประดิษฐานไว้ที่ศาลเจ้าแห่งนี้ และยังคงเป็นสถานที่ที่เคารพสักการะของคนทั่วไปอยู่จนตราบเท่าทุกวันนี้ ข้อคิด ในเรื่องตำนาน เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว คนดีอยู่ที่ไหนคนก็รักใคร่ แต่ละคนย่อมมีเหตุผลในการกระทำของตนเอง ฉะนั้นเราควรเคารพในเหตุผลของกันและกัน